ตามคำเรียกร้องของพี่น้องสมาชิกทุกท่านเลยเนาะที่อยากได้สีดำนะครับก็มีเข้ามาแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วเนี่ยมันจะมีแต่สีน้ำตาลอย่างเดียวไม่มีสีดำนะครับพี่น้องสมาชิกหลายท่านถามเข้ามาว่ามีสีดำไหมส่วนคลิปนี้ผมจะมารีวิวการยิงโชว์คลิปที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ยิงโชว์นะครับเราแค่รีวิวตัวกล้องอย่างเดียวส่วนคลิปนี้จะรีวิวยิงโชว์เลย เป้าสุดท้ายที่ผมบอกก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรเนาะด้านนู้นเลยก็มันจะมีเป้าตัวคนอยู่ด้านข้างฝั่งซ้ายมือเล็กๆเลยนะครับมันจะเป็นกระป๋องแฟนต้าอยู่นะครับกระป๋องแฟนต้าสีเขียวนะเดี๋ยววันนี้ผมจะยิงกระป๋องแฟนต้าสีเขียว สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตพาพี่น้องสมาชิกทุกท่านเนาะมาชมเจ้าตัวกล้องอีกตัวหนึ่งนี่นะครับก็ตัวนี้จะเป็น อี ดี นะครับแต่ว่าจะมีขีดนะ อี ดี ขีด เอ อาร์ หนึ่งขีดหกคูณยี่สิบสี่ ไอ อาร์ นะครับก็ตัวนี้อย่างที่หลายคนได้ดูรีวิวไปแล้วเนาะผมเคยรีวิวไปประมาณสัก สองถึงสาม เดือนที่แล้วได้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็นรุ่น เจ้าตัวสีน้ำตาลนะครับ ก็วันนี้นะครับตามคำเรียกร้องของพี่น้องสมาชิกทุกท่านเลยเนาะที่อยากได้สีดำนะครับก็มีเข้ามาแล้วนะครับตามที่โรงงานเขาผลิตมาแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วเนี่ยมันจะมีแต่สีน้ำตาลอย่างเดียวไม่มีสีดำนะครับพี่น้องสมาชิกหลายท่านถามเข้ามาว่ามีสีดำไหมก็ผมก็ตอบไปว่าไม่มีเนาะเพราะว่าโรงงานเขาไม่ได้ผลิตมาแต่ว่าตอนนี้โรงงานผลิตมาแล้วนะย้ำเลยว่าโรงงานผลิตมาแล้วนะครับทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลยังมีเหมือนเดิมนะครับสามารถเลือกสีได้เลย ส่วนเจ้าตัวกล้องเนี่ยเนาะก็ยังเป็นกล้องตัวเดิมนะครับ ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมานะครับก็เป็นกล้องยิงเร็วเหมือนเดิมเรื่องคุณภาพหรือว่าอิทธิฤทธิ์การซูมหรือตัวภาพเนี่ยผมเคยรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับใครที่อยากดูว่าอิทธิฤทธิ์ในการซูมแต่ละระยะ ความคมชัดตัวเลนส์เป็นไงลองไปหาดูคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหน้าปกขึ้นมาแปะให้ด้วยเนาะส่วนคลิปนี้ผมจะขออนุญาตมารีวิวการยิงโชว์เพราะว่าอาทิตย์ที่คลิปที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ยิงโชว์นะครับเราแค่รีวิวตัวกล้องอย่างเดียวส่วนคลิปนี้จะรีวิวยิงโชว์เลยในระยะ เริ่มต้นตั้งแต่สามสิบ แล้วก็ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็มีตรงนู้นเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ชอบเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์แบบนี้ไม่อยากจะพลาดการอัปเดตใหม่ๆจากผมผมแนะนำให้กดการติดตาม นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง หลังจากนั้นกดคำว่าทั้งหมด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็จะได้รับข่าวสารหรือการอัปเดตใหม่ๆจากผมอยู่ตลอดและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ
อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตโชว์ การยิงนะครับแบบยิงเร็วให้ดู ในระยะหกสิบกับเจ็ดสิบเนาะเดี๋ยวผมจะยืนยิงให้ดูนะครับเป้าเป็นเป้าใหญ่นะเป้าเพชรเหล็กเนาะ อ่าประมาณนี้สังเกตดูว่าเจ้าตัวกล้องเนี่ยนะครับเป็นตัวสั้นยิงเร็วเวลาเราโฟกัสหรือว่าเคลื่อนที่เป้าหมายเนี่ยมันจะโฟกัสภาพได้ไวกว่าพวกกล้องที่มีสเปคเต็มเนาะ มาเดี๋ยวดู ยิงแบบละเอียดโชว์กลุ่มกันหน่อยในระยะสักสามสิบ อืม จัดว่าแน่นนะครับระยะสามสิบเริ่มต้น มาดูกลุ่มระยะห้าสิบกัน อืม ก็จัดว่าแน่นเช่นเคยนะครับ รวมตัวกันอยู่เลยกระจุกเลยเห็นไหม โอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะโชว์ในระยะไกลบ้างระยะแปดสิบเมตร อันนี้ไม่รู้จะยิงเผื่อดอทไหนนะ น่าจะต้องประมาณเกือบเกือบขีดที่หนึ่งนะถ้าจำไม่ผิด เอ้าถูกด้วย โอ้สวยนะครับ มาเดี๋ยวนี้จะโชว์ให้ดูเป็นเป้าเพจเหล็กเนาะระยะแปดสิบเหมือนกันยิงเร็วให้ดู กี่เป้าอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเป้า ทำได้ไหมเนี่ย <laughs> มาดูกัน ว้าว <laughs> ห้านัดนะครับพลาดหนึ่งยิงไปหกเนาะ โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะยิงระยะสุดท้ายเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับแต่ว่า เป้าเนี้ยมันจะเป็นเป้าเล็กเลยแหละ เป้ากระป๋องแฟนต้า โดนไม่โดนไม่รู้นะ แต่อยากโชว์แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับเป้าสุดท้ายที่ผมบอกก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรเนาะด้านนู้นเลยลองดูบนเขานะตัวกล้องหลักเห็นใช่ไหมโอเคนะครับก็มันจะมีเป้าตัวคนอยู่ แต่วันนี้พิเศษหน่อยผมจะไม่ยิงเป้าตัวคนเนาะจาก ด้านข้างฝั่งซ้ายมือเล็กๆเลยนะครับมันจะเป็นกระป๋องแฟนต้าอยู่นะครับกระป๋องแฟนต้าสีเขียวนะเดี๋ยววันนี้ผมจะยิงกระป๋องแฟนต้าสีเขียวตอนนี้รู้ตำบลกระสุนแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะยิงโดนหรือไม่โดนเนาะ <laughs> มาแต่อยากโชว์นะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดู สิบนัดอะถ้าไม่โดนก็เลิกแล้ว ตำบลกระสุนจะอยู่ประมาณดอทที่สองนะครับ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ โอ้ย นัดเดียวเองอะ <laughs> อันนี้ เป็นที่ปืนหรือเป็นที่คน หรือเป็นที่กล้องนะฮะลองเดาดูเองนะครับก็อย่างที่เห็นเลยระยะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับเมื่อกี้แอบกระซิบนิดนึงผมยิง test กลุ่มอยู่ประมาณสักสามนัดได้นะครับหาตำบลกระสุนก่อนก็คือว่าไม่ได้ว่ายิงระยะไกลแล้วจะโดนเลยอะไรประมาณนั้นเนาะมันก็เก่งเกินไปแล้วก็คือต้องยิงหากลุ่มของมันก่อนนะครับพอยิงหากลุ่มเสร็จปุ๊บแล้วก็ยิงจริงให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวกล้อง เอ่อ อี ดี เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์นิดนึง อี ดี หนึ่งขีดหก คูณยี่สิบสี่นะครับ ไอ อาร์ เนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ดูกล้องตัวเต็มๆแบบไม่มี scope cam เสียดายอ่ะคราวที่แล้วผมรีวิวไปไม่ได้ยิงโชว์เนาะลืมยิงโชว์ไปเลยตั้งแต่ประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วก็ยาวเลยนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้ยิงโชว์บ้าง มีสีดำเข้ามานะครับ อ่าเห็นไหมเขาเขียนไว้รหัส อี ดี ขีด เอ อาร์ นะครับตัวสีน้ำตาลเนี่ยมันจะไม่มีขีด เอ อาร์ นะ หนึ่งขีดหกคูณยี่สิบสี่ ไอ อาร์ รหัสการซูมหรือกำลังการซูมเท่ากันทั้งหมดนะครับแล้วก็เส้นเป็นแบบ FFP หรือว่าเส้นขยายตามด้วยย้ำนะครับใครที่ต้องการ จะดูกำลังการซูมลองดูคลิปเก่าของผมนะครับเจ้าตัวสีน้ำตาลเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันแต่ต่างกันที่สีนะครับแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็เหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดโดยประมาณแล้วกันเอางี้ดีกว่ามีสีให้เลือกสองสีสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะครับประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวขออนุญาตลากันไปก่อนดีกว่าสำหรับอาทิตย์นี้เนาะแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับขออนุญาตฝากไว้ด้วยอุปกรณ์เพิ่มเติมแท่นพาดหรือว่า scope cam นะครับก็สอบถามมันเข้ามาได้หรือว่าถ้าใครสนใจกล้องรุ่นอื่นๆก็มีให้บริการเนาะทักไลน์มาดูกันได้นะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้ขออนุญาตลากันไปก่อนไปสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับดูคลิปกันจบแล้วใช่ไหมครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสั่งสินค้าผมแนะนำให้กดสามเหลี่ยมด้านล่างหน้าจอของท่าน หลังจากนั้นจะมีเบอร์โทรติดต่อและลิงก์ไลน์ของผมแสดงขึ้นมา หากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรตามเบอร์ที่แสดงไว้ได้เลยครับ หรือถ้าท่านจะพูดคุยกับผมทางไลน์ก็สามารถกดที่ลิงก์ไลน์ได้เลยครับ หลังจากนั้นกดเปิด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็สามารถเป็นเพื่อนและพูดคุยกับผมใน LINE ได้แล้ว สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามผมในเรื่องของ Facebook ส่วนตัวหรือว่า Facebook Fanpage ก็สามารถพิมพ์หาได้ตามนี้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ